สวัสดีคนดูนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง เอส เอ เอ เอ็ม นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนสับยิงหัวแบบ อาร์ ยู โอ เค นะครับผม เดี๋ยวจะเปิดไฮไลท์ของพี่ อาร์ ยู โอ เค ให้ดูนะครับว่ายิงแบบไหนนะครับผม โอเคครับ ก็ดูกันจบแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการยิงสับนะครับ ยิงหัวแล้วก็สับนะครับทุกคน โดยก่อนอื่นนะครับ ให้เราเอาปุ่มยิงซ้ายมานะครับทุกคน ปุ่มยิงซ้ายสำคัญมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเล่นสี่นิ้วนะครับ สำหรับใครจะเล่นสองนิ้วหรือสามนิ้วก็สามารถทำได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ปืนนะครับ ยิงขึ้น แล้วก็ลากลงมาเบาๆนะครับ แล้วก็สับปืนนะครับ นี่ครับ เอาใหม่นะครับ ยิงขึ้น ลากลงมาเบาๆ สับปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเร็วๆให้ดูนะครับทุกคน นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครจะเล่นสองนิ้วหรือสามนิ้วก็ฝึกเอานะครับสำหรับการเล่นสี่นิ้วนะครับ ผมจะมาสอนนะครับทุกคน อันดับแรกนะครับ ผมเอานิ้วโป้งข้างขวานะครับ ยิงขึ้น แล้วก็นิ้วชี้ข้างขวาลากลงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นิ้วชี้ข้างซ้ายนะครับ ผมสับปืน แล้วก็นิ้วโป้งข้างซ้ายนะครับ ผมกดวิ่งนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคน คือผมทำได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าเล่นแรงหรือหนึ่งหนึ่งหรือสี่วีสี่อะไรก็ทำได้นะครับ ส่วนนี้มันทำได้ทุกแมปอยู่แล้วนะครับ ทุกคน ทุกคนก็ไปลองฝึกเอาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ก่อนนะครับสำหรับผู้ชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ